ครับเจอกันอีกแล้วครับ ช่องพ่อบ้านพาเพลินครับ วันนี้พามาเที่ยวชม หาดทรายขาวที่นครไชยศรี จังหวัดนครปฐมครับ พ่อบ้านพาเพลินพาเที่ยวครับ วิวสวยมาก เพื่อนๆสนใจมาได้นะครับ มาไม่ไกลครับอยู่กรุงเทพมาขับรถไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ถึงแล้วอาหารถูกมากครับ ว่างๆมาแล้วครับเพื่อนๆอาหารถูกมาก รสชาติอร่อย
เติมพลังงาน ยังพี่เด็กแล้วอ่ะ หอมไหม
ให้น้ำเพชรคนเดียว ฮะคนเดียว
ไม่เร็วเนี่ย ไหวไหมอะ หอมพี่ยังไม่เคลียร์ตัวเองแล้วเมื่อกี้พี่หอมกดพี่อ่ะพี่พี่
นะตอนนี้ก็ปลากระพงออกเรื่อยๆแล้วนะครับนะสำหรับปลากระพงทอดน้ำปลานะครับนะฮะแล้วก็ปลากระพงนึ่งมะนาวปลากระพงนึ่งซีอิ๊วแล้วก็ปลากระพงทอดสมุนไพรนะครับตัวใหญ่ๆนะครับสามารถโทรสั่งได้เลยนะครับมีพนักงานคอยส่งถึงที่เลยนะครับสำหรับเมนูปลากระพงกับเทศกาลปลากระพงกับร้านสามไทย นะครับเพียงเมนูละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับ
ครับ วิวสวยมากครับ เด็กๆมาเล่นมากเลยครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับ ช่องพ่อบ้านพาเพลิน เที่ยวหาดทรายขาวที่ นครไชยศรีจังหวัดนครปฐมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับคลิปหน้าเจอกันครับ